สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการตรวจเช็คว่าเราได้ทำผิดกฎชุมชนหรือไม่ในบัญชี Facebook สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์ก็ควรที่จะทำการตรวจเช็คบ่อยๆ เพราะการที่เราทำผิดกฎชุมชน อาจจะส่งผลต่อการโดนจำกัดการสร้างรายได้จาก Facebook วิธีการตรวจเช็คให้เปิดแอป Facebook แตะไปที่รูปโปรไฟล์ทางด้านมุมขวาบน จากนั้นให้เรามาดูตรงหัวข้อความช่วยเหลือและการสนับสนุน ให้แตะปุ่ม dropdown เลือกกล่องข้อความการสนับสนุน แตะการแจ้งเตือนของคุณ ในหน้านี้เราก็จะเห็นการแจ้งเตือนในโพสต์ต่างๆ ซึ่งมีการทำผิดกฎอยู่ ผมจะลองยกตัวอย่างมาสักหนึ่งวิดีโอ ในคลิปวิดีโอที่ผมเลือกให้แตะดูรายละเอียด ในหน้านี้ก็จะมีการอธิบายถึงสาเหตุการทำผิดกฎ ผิดลิขสิทธิ์ต่างๆ ให้แตะดำเนินการต่อ หน้านี้เป็นการอธิบายว่าลิขสิทธิ์ทำงานยังไง ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็แนะนำให้ลองอ่านทำความเข้าใจกับข้อกำหนดและมาตรฐานชุมชน แตะดำเนินการต่อ จะขึ้นหน้าวิธีตรวจสอบว่าเนื้อหาในคลิปของเราทำผิดกฎชุมชนหรือไม่ ก็ให้เพื่อนๆลองอ่านทำความเข้าใจในเนื้อหา และลองทบทวนว่าคลิปและเนื้อหาของเราจริงๆแล้วทำผิดกฎชุมชนหรือไม่ แตะดำเนินการต่อ ซึ่งจะเข้ามาสู่ในหัวข้อคุณต้องการทำสิ่งใด ถ้าเราคิดว่าเนื้อหาคลิปวิดีโอของเราไม่น่าจะผิดกฎชุมชน ก็ลองเลือกยอมรับการเปลี่ยนแปลง หรือส่งข้อโต้แย้งไป แต่ถ้าเราได้ทำผิดกฎจริงๆ ก็แนะนำให้ลบคลิปออก เพื่อป้องกันการจำกัดการสร้างรายได้สำหรับคอนเทนต์ครีเอเตอร์ โดยเลือกที่เมนูลบวิดีโอออก แตะดำเนินการต่อ แล้วแตะลบวิดีโอ สำหรับคลิปนี้ผมได้ทำตามความเข้าใจของผมเอง ถ้าผมอธิบายในส่วนไหนผิดไป เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาโต้แย้งได้นะครับ เพื่อให้เป็นความรู้ให้กับทุกคนที่เข้ามาดูคลิป โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ต้องการหารายได้จากการทำคลิปวิดีโอ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ